ค่ะเขาไปทำพิธีบวงสรวงนะคะละครขุนศึกกันค่ะ
ค่ะ
ก็นักแสดงมีหลายท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำอธิชาติคุณพลอยเชอร์มานคุณน็อตวรลิศคุณเบนซ์พรชิตานะคะ แล้วก็อาเอกสรพงษ์มีพิสมัยค่ะ ก็ในขณะที่บวงสรวงอยู่เนี่ยแหละค่ะคุณเบนซ์ก็เป็นลมล้มพับไปเลย
นี่ฮะ
กลางพิธีบวงสรวงเนี่ยค่ะเราจะมีภาพให้เห็นนะคะ
ไหน ไหน
นั่นไง
สักพักหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่าคนเยอะมากเนี่ยค่ะ เป็นลมไปแล้ว
อืม
เอ้า
เพราะว่า
อากาศร้อนด้วย
คือคนอากาศร้อนมากแล้วคือคนก็แน่นมากค่ะแล้วเบนเขาก็เลยแบบเป็นลมไปเลยแล้วสังเกตดูนะคะ ว่าคนที่พยาบาลคุณเบนเดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นภาพค่ะ ก็คือมีพี่สมัยกับอาเอกสรพงษ์ค่ะ
เออ
เนี่ยแหละค่ะ
เออ
คือทั้งสองคุณพี่นั้นเนี่ยเฉยเลยฮะนิ่งมากเย็นสบายหลั่นละ
ใช่ คือเบนบอกว่าจริงๆพักผ่อนพอนะคะแต่ว่าอากาศมันร้อน
เออ อ่า
ร้อน
มากค่ะ ก็เลยสู้อากาศไม่ไหวแล้วคนเยอะแล้วควันธูปก็เยอะด้วยอะค่ะ ก็ทราบไหมคะประโยคแรกที่เบนฟื้นขึ้นมาพูดว่าอะไร
ว่า
ลำพายค่ะ
ว่า
ไม่รู้
อายมาก พอฟื้นขึ้นมาประโยคแรกคืออายมาก
ดูหน้าน่าสงสารเนี่ยเบนซ์น่ะ
ค่ะ
อ๋อ
หน้าซีดเลยน่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
คือพี่ก็เคยเป็นลมทุกคนเคยเป็นลมไปอายอะไรล่ะ
แต่คืออายที่เป็นมีพี่สมัยกับอาเอกคอยดูแลไงคะคือมียังไม่เป็นอะไรเลยค่ะเบนบอกแต่ว่า
ค่ะ
มีเสียงมาไหมเนี่ย
คือเราเป็นลม มีค่ะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์เบนค่ะ
มันไม่ คือตอนยืนอยู่มันเหมือนอากาศมันน้อยค่ะ หายใจไม่เหมือนหายใจไม่ค่อยเต็มท้องอ่ะแล้วก็เริ่มมืดไปเรื่อยๆ
วูบ มืด
หน้ามันมืด
หน้าหรือตัวครับ
หน้าตัวมืดอยู่แหละ
อุ้ย หน้าก็มืดครับอุ้ย
พอยืนสักพักคือพยายามเมื่อกี้คิดว่าไม่ได้สะกิดใครเพราะคิดว่าน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอยืนเมื่อกี้ก็ หายไปเลย <laughs> เหมือนหลับไปซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆพักผ่อนเยอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำงานอะไรสงกรานต์ก็ไม่ได้ทำงานด้วยนะ
เบนควรจะคิดนะว่าเมื่อกี้มีเนี่ยมาดึงพี่เบนซ์น่ะแล้วก็เอายาดมให้อ่ะพี่เบนซ์ต้องรู้ตัวแล้วนะว่าอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะมีพัดให้เลยอ่ะครับเมื่อกี้
มียังอยู่ อายว่ะ อายเนาะไม่เมื่อกี้มันคงแบบ ไม่รู้ตรงที่ยืนมันไม่มีอากาศหรืออะไรสักอย่างมากกว่ามันก็เลยเป็นลม
อืม
นี่ไม่เกิดมาไม่เคยเป็นลมเลยนะเนี่ยอายเนาะ เสียฟอร์ม
เบนซ์ ขำมากเลย
เป็นลมครั้งแรกในชีวิตนะคะก็เป็นข่าวใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเบนไม่เคยเป็นลมมาก่อนค่ะ
ครั้งแรกเหรอ คือคนก็คิดว่าโอ้โหอดหลับอดนอนทำรุ่งหาค่ำทำงานหนักช่วงสงกรานต์
ไม่ใช่
เบนซ์บอกนอนเต็มที่เลยพี่
ไม่คือมันสังขารด้วยอ่ะ
มันไม่ขนาดนั้นอาจจะเป็นจังหวะค่ะ
มันก็ขนาดอ้ำอธิชาเรียกพี่อ่ะเรียกพี่เบนซ์อ่ะ
ไม่อ้ำเขาเรียกทุกคนว่าพี่ค่ะ
อ๋อ
พี่จอยด้วยเหรอคะ
คือไม่ยอมแก่
ด้วยค่ะคือไม่ใช่แบบว่าอายุ
โอ้โหตายแล้วเรียก จอยพี่ด้วยเหรอ
ตายแล้วซึ่งขุนศึกเนี่ยนะคะก็จะ
เบน
ออกอากาศวันที่1 พฤษภาคมค่ะ
เดี๋ยววันอังคารนี้มาเจอกัน
โดนแซวแน่
อ้าว
โอ้น่าสงสาร
ไปดูเรื่อง